ห้องเรียนคุณภาพคือพื้นที่แห่งการเรียนรู้ที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้าน ทั้งด้านวิชาการ คุณธรรม จริยธรรม และทักษะชีวิต โดยคำนึงถึงพัฒนาการของผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ซึ่งเป็นช่วงวัยที่ผู้เรียนสามารถคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ความรู้ และแสดงความคิดเห็นอย่างมีเหตุผล มีการบริหารจัดการชั้นเรียนอย่างเป็นระบบ จัดบรรยากาศที่ปลอดภัย เป็นระเบียบ และเอื้อต่อการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุข มีวินัย ความรับผิดชอบ และสามารถพัฒนาศักยภาพของตนเองได้อย่างเต็มศักยภาพ ห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบัวสลีวิทยา ให้ความสำคัญกับการจัดการเรียนรู้ที่ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมทักษะการคิดขั้นสูง การสื่อสาร การทำงานเป็นทีม และการใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ ควบคู่กับการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านที่ 1 การบริหารจัดการชั้นเรียน 1.1 ห้องเรียนสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อยและปลอดภัย ห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 มีการจัดสภาพแวดล้อมที่สะอาด เป็นระเบียบและปลอดภัย มีการจัดเก็บเอกสารและสื่อการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ มีตารางกิจกรรมประจำวันชัดเจน ห้องเรียนมีแสงสว่างและการระบายอากาศที่เหมาะสม โต๊ะเก้าอี้จัดเป็นระเบียบ สามารถปรับเปลี่ยนเพื่อรองรับกิจกรรมรายบุคคลและกิจกรรมกลุ่ม มีพื้นที่เพียงพอสำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย พร้อมอุปกรณ์ไฟฟ้าและระบบสายไฟที่ติดตั้งอย่างถูกต้องและปลอดภัย 1.2 บรรยากาศในห้องเรียนเอื้อต่อการพัฒนาการเรียนรู้ ภายในห้องเรียนมีการจัดแสดงสัญลักษณ์ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีป้ายนิเทศที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ ทันต่อเหตุการณ์ และส่งเสริมการคิดวิเคราะห์ มีป้ายข้อตกลงของชั้นเรียนที่เน้นวินัย ความรับผิดชอบ และการทำงานร่วมกัน มีมุมจัดประสบการณ์ 4-5 มุม เช่น มุมอ่านคิดวิเคราะห์ มุมสื่อสารภาษา มุมคณิตคิดขั้นสูง และมุมโครงงาน พร้อมป้ายแสดงผลงานของนักเรียน มีนาฬิกาประจำห้องเรียน และสื่ออุปกรณ์ ICT เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ 1.3 ข้อมูลพื้นฐานที่จำเป็นของห้องเรียนและผู้เรียน มีการจัดทำและจัดเก็บข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคลอย่างครบถ้วน ครอบคลุมด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน พฤติกรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีหลักฐานการวัดและประเมินผลที่เป็นปัจจุบัน มีบันทึกการนิเทศ การเยี่ยมชั้นเรียน การเยี่ยมบ้าน และเอกสารประจำชั้นที่ครบถ้วน เป็นระบบ และสามารถตรวจสอบได้ ด้านที่ 2 การจัดการเรียนรู้ 2.1 แผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตร ครูมีการวิเคราะห์หลักสูตรระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีองค์ประกอบครบถ้วน ออกแบบกิจกรรมที่สอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัด เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมการคิดวิเคราะห์ การสังเคราะห์ และการอภิปรายเชิงเหตุผล พร้อมกำหนดวิธีการวัดและประเมินผลที่หลากหลายและเหมาะสม 2.2 การจัดกิจกรรมที่ตอบสนองความแตกต่างระหว่างบุคคล ครูเก็บและวิเคราะห์ข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล และนำมาใช้ในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับศักยภาพของผู้เรียน จัดกิจกรรมเสริมสำหรับผู้เรียนที่ต้องการพัฒนาเพิ่มเติม และกิจกรรมส่งเสริมสำหรับผู้เรียนที่มีความพร้อม บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และบริบทท้องถิ่น พร้อมบันทึกผลการช่วยเหลือและพัฒนาผู้เรียนเป็นรายบุคคลอย่างต่อเนื่อง 2.3 การใช้สื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ ครูผลิตและใช้สื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย เหมาะสมกับวัยของผู้เรียน เช่น ใบงานเชิงคิดวิเคราะห์ สื่อดิจิทัล การเรียนรู้แบบโครงงาน และการสืบค้นข้อมูล เปิดโอกาสให้นักเรียนใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ในการศึกษาค้นคว้า วิเคราะห์ข้อมูล และนำเสนอผลงานอย่างเป็นระบบ มีการพัฒนานวัตกรรมหรือวิจัยในชั้นเรียน และใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกโรงเรียนประกอบการเรียนรู้ 2.5 การวัดและประเมินผล มีการวิเคราะห์มาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เพื่อวางแผนการวัดและประเมินผลผู้เรียนตามสภาพจริง ใช้วิธีการประเมินที่หลากหลาย กำหนดภาระงาน ชิ้นงาน และเกณฑ์การประเมินที่ชัดเจน และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง 2.6 บุคลิกภาพและความเป็นกัลยาณมิตรของครู ครูแต่งกายสุภาพเป็นแบบอย่างที่ดี ใช้วาจาสุภาพ ชัดเจน และเหมาะสมกับวัยของผู้เรียน ดูแลเอาใจใส่นักเรียนอย่างทั่วถึง ส่งเสริมบรรยากาศการเรียนรู้ที่อบอุ่น เป็นมิตร และสนับสนุนการแสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ 2.7 การส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ มีการจัดทำและใช้ข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนอย่างเป็นปัจจุบัน ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และผู้เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมกันส่งเสริมและแก้ไขปัญหาการเรียนรู้ของผู้เรียน เข้าร่วมงานวิชาการและกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียน เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบัวสลีวิทยา เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ที่มีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ จัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมการคิดขั้นสูง การสื่อสาร และการทำงานร่วมกัน พัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้าน ทั้งด้านความรู้ ทักษะ และคุณธรรม เพื่อเตรียมความพร้อมให้ผู้เรียนก้าวสู่ระดับมัธยมศึกษาอย่างมีคุณภาพและยั่งยืน